รายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาการศึกษาปฐมวัยสำหรับครูผู้สอน เรื่องการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรม Unplugged Coding โดยนางสาวนันทิชา ตุลวิชัย ครูโรงเรียนบ้านป่าตาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 เนื่องจากในปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ ส่งผลให้นักเรียนจะต้องอยู่ที่บ้าน มีการใช้เวลาร่วมกับ iPad แท็บเล็ต และโทรศัพท์มือถือมากขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ไม่เป็นไปตามวัย โดยกล้ามเนื้อมัดเล็กจัดเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญในการประกอบกิจวัตรประจำวันของนักเรียน เด็กที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กได้อย่างคล่องแคล่ว จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ เช่น ด้านสติปัญญาให้ดีขึ้นเพราะกล้ามเนื้อมัดเล็ก มีส่วนทำให้เด็กได้ใช้มือในการสำรวจสังเกต การสัมผัสจับต้องในทุกๆกิจกรรม โดยปัจจุบันมีการให้ความสำคัญการเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก ซึ่งในระดับอนุบาลนับว่าเป็นรากฐานของการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีที่จะนำประเทศไปสู่การพัฒนาตามนโยบาย Thailand 4.0 เกมการศึกษานับว่าเป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาด้านสติปัญญา ช่วยส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้เป็นพื้นฐานของการศึกษา รู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดโดยเด็กสามารถเล่นคนเดียวและเล่นเป็นกลุ่มได้ ซึ่งการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ในระดับอนุบาล ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวคิดของไฮสโคป เป็นการเรียนรู้ให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือทำ ซึ่งในระดับชั้นอนุบาลจะเป็นในลักษณะของการเรียน coding โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อให้เด็กมีพื้นฐานตรรกะการคิดแบบ coding อีกทั้งยังสามารถนำมาบูรณาการในการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยได้อย่างหลากหลาย รวมถึงกิจกรรมเกมการศึกษาอีกด้วย จุดประสงค์และเป้าหมาย ได้แก่ 1. เพื่อศึกษาผลการใช้กิจกรรม Unplugged Coding ในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านป่าตาลปีการศึกษา 2565 2. เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านป่าตาลปีการศึกษา 2565 โดยกิจกรรมการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนในระดับชั้นประถมวัยด้วยกิจกรรม Unplugged Coding มีกระบวนการทำงานโดยใช้ระบบกิจกรรมของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการศึกษา มีลักษณะเป็นวงจร การดำเนินงานกิจกรรม 5 กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การประชุมเตรียมความพร้อม 1. ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ตัวบ่งชี้สภาพที่พึงประสงค์ และการสังเกตพัฒนาการของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านป่าตาลปีการศึกษา 2565 พร้อมกับบันทึกผลการสังเกต จากนั้นจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูและผู้ปกครอง ตลอดจนศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ซึ่งจากการศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อหาแนวทางในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียน พบว่าวิทยาการคำนวณสามารถนำมาใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ได้อย่างหลากหลายผ่านการเล่น การลงมือกระทำ และสามารถมาบูรณาการได้ทั้งภาษาและวิทยาศาสตร์อีกด้วย การลงมือปฏิบัติงานพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ในส่วนนี้ครูจะมีการออกแบบกิจกรรม Unplug Coding โดยการบูรณาการให้มีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนทั้งหมด 4 กิจกรรมได้แก่ ถอดรหัสปริศนา ทำตามแบบ พับกล่องนม ลองคิดพิชิตจดหมาย ซึ่งมีการวิเคราะห์กิจกรรมทั้ง 4 กิจกรรม เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐาน ได้แก่การแก้ปัญหา การใช้แบบรูป การเรียงลำดับ และการใช้ตัวแทน เมื่อมีการวิเคราะห์เกมเสร็จแล้ว จึงมีการลงมือผลิตเกมตามแบบ ก่อนนำไปตรวจสอบคุณภาพของสื่อนวัตกรรม นำไปใช้ในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนต่อไป การสื่อสารสะท้อนคิดระหว่างทาง เมื่อประเมินสื่อเรียบร้อยแล้ว จึงนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษา เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมแล้ว ครูจะนำไปไว้ในมุมของเกมการศึกษา เพื่อให้นักเรียนที่สนใจสามารถเล่นได้ตามความสนใจของตนเอง โดยวัสดุอุปกรณ์ในการใช้ผลิตสื่อในครั้งนี้ได้แก่ กระดาษ แผ่นเคลือบ ขวดน้ำ ฟิวเจอร์บอร์ดเก่า และกาวร้อน รวมไปถึงกล่องนมของนักเรียนด้วย การจัดกิจกรรมพบว่ากิจกรรม Unplug Coding สามารถพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านป่าตาลปีการศึกษา 2565 ได้ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านป่าตาลปีการศึกษา 2565 มีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กเป็นไปตามวัย ประโยชน์ที่เกิดจากนวัตกรรมด้านนักเรียน นักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านป่าตาลมีพัฒนาการด้านร่างกายสมวัย สามารถใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กได้อย่างคล่องแคล่ว ส่งผลให้สามารถต่อยอดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย การจัดกิจกรรม Unplug Coding นอกจากจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนแล้ว ยังสามารถส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ด้านภาษาของนักเรียนได้ด้วย ด้านครูผู้สอน ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนชั้นอนุบาลผ่านกิจกรรม PLC ส่งผลให้ได้รับสื่อนวัตกรรมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย จากการคิดค้นและออกแบบกิจกรรม Unplug Coding ทำให้ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรม Unplug Coding มากขึ้น นวัตกรรม Unplug Coding สามารถนำไปต่อยอดเพื่อบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนอื่น ๆ ได้ ปัจจัยความสำเร็จในครั้งนี้ได้แก่ การให้ความร่วมมือของนักเรียนในการทำกิจกรรม การนิเทศติดตามและสนับสนุนงบประมาณของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตาล กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการศึกษา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคณะครูโรงเรียนบ้านป่าตาล การได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ในการส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนในขณะที่อยู่ที่บ้านด้วย บทเรียนที่ได้รับ 1. การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยกิจกรรม Unplug Coding ช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถในการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อมือและตา ให้ทำงานอย่างประสานสัมพันธ์กันอย่างดี 2. จากการจัดกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนในระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านป่าตาลได้รับการพัฒนาให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 3. ครูมีระบบขับเคลื่อนการทำงานที่มีทิศทางเดียวกัน มุ่งสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพของเด็กตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในลักษณะการช่วยเหลือเติมเต็ม ส่วนที่ขาดของครูแต่ละท่าน ด้วยความพึงพอใจของครูที่มีส่วนร่วมทุกคน เพื่อให้ได้แนวทางในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 4. ครูสร้างสรรค์ผลงานที่มีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาสื่อนวัตกรรมต่อไปได้ 5. ผู้ปกครองจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการของนักเรียน รวมไปถึงการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนอย่างถูกวิธีอีกด้วย ข้อเสนอแนะ เมื่อเสร็จสิ้นในการทำกิจกรรมแต่ละครั้งควรมีการสนทนาถึงการทำกิจกรรมว่าเป็นอย่างไร เพื่อฝึกให้เด็กได้ใช้ความคิดที่ได้จากการจัดกิจกรรมรวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนรู้สึกภูมิใจในผลงานของตนเอง ครูควรจะมีบทบาทในการดูแลช่วยเหลือให้คำแนะนำเมื่อเด็กต้องการ กระตุ้นให้เด็กได้มีความคิดของตนเอง ให้แรงเสริมกล่าวคำชมเชยในผลงานของนักเรียน ให้นักเรียนมีความมั่นใจและตั้งใจในการทำกิจกรรมต่อไป ข้อควรระวัง ในการจัดกิจกรรมต้องคำนึงถึงประสบการณ์และความรู้พื้นฐานของนักเรียน ให้มีมาก่อนที่จะร่วมกิจกรรม เช่น ความสามารถในการสังเกต จำแนก เปรียบเทียบ เรียงลำดับ ความสามารถในการบอกตำแหน่ง ทิศทาง และความสามารถในการสื่อสารด้วยคำพูดหรือสัญลักษณ์ด้วย การประชุมซิมโพเซียม การเผยแพร่ ผู้จัดทำมีการเผยแพร่ผลงานและความสำเร็จหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นผ่านกิจกรรม Open House ผ่าน Facebook ของโรงเรียนและเพจ Facebook ส่วนตัวให้ผู้ที่มีความสนใจ ได้นำไปเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมอีกด้วย การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ จากการจัดกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยชุดกิจกรรม Unplug Coding ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านป่าตาลมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กที่แข็งแรง สามารถหยิบจับสิ่งของได้อย่างคล่องแคล่ว ส่งผลให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะอื่น ๆ ด้วยเหตุนี้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่ 1 กิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะระดับอำเภอเถิน ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสร้างภาพฉีกตัดปะ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 ปีการศึกษา 2565 ด้วย อีกทั้งครูผู้สอนยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ผลการคัดเลือกผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยระดับจังหวัดลำปาง ประจำปีการศึกษา 2565 ประเภทการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนด้านครูผู้สอน ได้รับรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดภาคเหนือ รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับก่อนประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนระดับเหรียญเงิน ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประจำปีการศึกษา 2565 อีกด้วย นอกจากนี้ทางโรงเรียนบ้านป่าตาลยังได้รับรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น รางวัลโรงเรียนปลอดขยะระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 ระดับยอดเยี่ยม รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 ระดับจังหวัดอีกด้วย การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน จากผลการจัดประสบการณ์พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ด้วยกิจกรรม Unplug Coding ที่ประสบความสำเร็จที่เป็นที่ยอมรับทั้งแก่ผู้บริหารครูบุคลากร และผู้ปกครอง ผู้จัดทำได้นำนวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ต่อยอดในการจัดประสบการณ์ โดยนำสื่อวัสดุมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่นนำมาประยุกต์เพื่อใช้พัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียน รวมไปถึงนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้อื่น ๆ อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการออกแบบกิจกรรม Unplug Coding ที่น่าสนใจ และสามารถประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเด็กนักเรียนในระดับชั้นอื่น ๆ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนร่วมกับคณะครู ผ่านกิจกรรม PLC อีกด้วย และในการนี้ต้องขอขอบพระคุณคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนบ้านป่าตาล ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียน โรงเรียนบ้านป่าตาลเสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ